สวัสดีครับ พบกับ Winwish Channel นะครับ วันนี้นะครับเราขึ้นเลเวล สิบหก ครับ
ขึ้นเลเวลสิบ
อ่า จะเห็นได้ว่าความสุขประชาชนจะลดลงนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่มี เอ่อ ด้านการสาธารณสุขหรือว่าการแพทย์นั่นเองครับ
ใช้
การแพทย์แล้วก็เลเวลถัดไปน่าจะมีแต่ของอย่างเดียวนะครับ
โต๊ะโต๊ะ
อือ เก็บเงินได้เลย ผมคิดว่าเราอาจจะจำเป็นที่ต้องเก็บเงินแล้วก็มาสร้างสิ่งต่างๆ
โต๊ะ
งบไม่น่าจะพอนะครับทุกคน
อืม
อืม ตึกนี้เป็นตึกที่สำคัญ ในการสร้างรายได้อยู่พอควร
อะไร
อ่ะ มาเราจะมาสร้าง Hospital กันนะครับ อ่า สร้างตรงไหนดีเอ่ย ว้าว ครอบคลุมทั่วพื้นที่
ตาย
ไหนๆๆตรง ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้เลยละกัน โอเค ความสุขประชาชนจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนทุกคน การันตีได้
ใช่
อ่า เห็นไหม มันกำลังเพิ่มขึ้นเลยทุกคน
พวกพวก
โอ้ เราจะมาทำอะไรกันดีเอ่ย เพื่อขยับขยายพัมบูของเรา หรือว่าอัญมณีสีเขียว อืม มันมีอะไรอะ Government สิ่งสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรแล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะ
เออ
อืม น่าสนใจ แล้วสามสิบเหรอ
ไหน
อืม Total token เหรอ Total tokens
คืออะอย่าง
อืม ดามะแล้วก็ชีต้า
อะไร
อืม มันใช้ทำอย่างนี้ได้อย่างนั้นเหรอ
ผลิตอะไรก็ได้
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เราควรจะลองไหม
จะทำ quest ไหนดีตอนแรกผมจะทำ quest นี้นะครับ
ลองกับตะ กระดาษเหรอ ไม่น่านะ
อ่า
กระดาษเนี่ยนะ ไม่เอา
เอาตะปูดี
นี่ไหม ผมว่าตะปูนี้น่าจะได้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 
ปู
สิบหกอัน easy บอกเลย
รู้ว่า
เพราะว่าเรามี เอ่อ เหล็กที่เพียงพอมั้ง
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอ่อ ตัว ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง เบอร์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 มันจะช่วยเพิ่มกำลังผลิตของเราให้ผลิตเร็วขึ้น สองเท่า ตุ๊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  สองเท่าเลยทุกคน ใช้ได้กับทุกอันนะครับ วู้
ซึ่งไอเหรียญที่เราได้มาจากตัวนี้ทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะทุกคน
ของ
และเราจะขยับขยายเป็นที่สอง ผมจะพยายามทำให้มันได้มากที่สุดนะครับ ถ้าพยายามแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้
ไป
เนื่องจากว่า ผมคิดว่าผมอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง
ก็
แล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สูญเสีย เป็น เอ่อ ตัวเร่งความเร็วอะครับ คูณสอง ถ้าเรามีตัวนี้เราก็จะ ทำภารกิจได้เร็วถูกไหม แต่ว่าถ้าสมมุติว่า วันหนึ่งผมใช้มันหมดแล้วก็ไม่ได้ทำเควสแล้ว
ว่าจะ
มันก็จะไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น
จะมี
ผมก็จะต้องทุ่มทุนช่วงนี้แหละ ช่วงที่มันมีใหม่ๆ
ว่าแปดสิบแปดสิบ
ตุ๊ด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 
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แปดสิบนาที
อืมอืม
นี้เฉยๆเพื่อ
เดี๋ยวผมต้องรอผลิตเหล็กอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เราก็เก็บไปเรื่อยๆ Hospital ผมพ่อชอบมากเลย เงิน
ของดี
ตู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 
ชา
ตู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 พอดีว่าเงินมันพอพอดีนะ
เลเวลสามสิบ
ต่อไปเนี่ยเป็นเลเวลสามสิบ เพราะฉะนั้นผมการันตีได้เลยว่าแบบ
ว่าเราแบบ
ผมน่าจะ
ไม่รู้ว่าหาเงินจากไหน
อือฮึ ต่อไปมันใช้อะไรโดรน
จาก ว่า
เหรอ
ว่าน่าจะหาเงินได้ง่ายขึ้น
อืม
หรือว่าหาพวกไฟฟ้า
อ่า แม่เหล็กเพียงพอทุกคน ผมการันตีได้ เหล็กเพียงพอแต่ว่า มันไม่มีที่ให้ใส่ ให้ลงเนี่ยครับ ผมจะต้องคิดอีกทีว่าผมควรที่จะขยายช่องดีไหม เพราะว่า ถ้าขยายได้เราก็อาจจะ สามารถสร้าง
อ่ะ
หรือว่าทำเควสได้เร็วขึ้นนะครับ
เราได้เราลอง
โอเค ขึ้นไหม
ตรงนี้ขึ้นไหมเอ่ยขึ้น
เดี๋ยวเราทดลองดูก่อน ขึ้น โอเค ดีมาก ดีมาก
ตรงนี้ขึ้นนะครับเป็นหนึ่งทับสิบหกแล้วทุกคน
โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูวิดีโอกันสักหน่อยไหม
ว่านี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจาก
วิดีโอไปกันเลย เอากล่องไหนดีทุกคน
เอาเอาอะไรดีทุกคน
Sibalu.
ซ้ายละกัน
ทำอะไรทำแต่ครับทุกแทน
ดูมันเด้งๆดี อา
ซ้าย่
ของนี้มันต้องมีของดี
ปุ่มนะครับปุ่ม ถังสี
ถังสีอย่างนั้นเหรอ ถังสี
มันมาทำอะไรมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย
ถังสีอาจจะทำอะไรได้ในอนาคต
ถังสีถังสี
ผมจะเก็บมันเอาไว้ก่อนนะครับ
มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับถังสี
ถังสีไม่แน่ว่ามันจะเอามาแบบอัปเกรดบ้านหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
เป็นไปได้ไหม
ถังสีกับถังสี
ว่าแบบเอามาอัปเกรดบ้านแล้วบ้านมันจะแบบ
ทำไมไม่ใช่เลย อ่ะ
สวยขึ้นหรือว่าแบบ เป็นสิ่งจำเป็นในการอัปเกรดบ้านประมาณนั้นนะ
โอ้ my god อันนี้อะไรมันอะไรอีกเนี่ย
ไม่รู้นะฮะ แต่เราจะต้อง
โอ้
ลุ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละ
หมดแล้ว
ใช้เงินอีกหมื่นห้าหมื่นสอง
ไม่มีเงิน จบไหม มีจดหมายมาถึงเรานะครับ
อืม อืม
วัน
เอิร์ธเดย์ นะฮะจดหมายเขาก็บอกว่าแบบโอ้มีของ
Earth Day วันคุ้มครองโลกประมาณนั้นใช่ไหม
limit time อยู่
Limit time เท่านั้นแต่ไม่สนครับ
โอ้น่าซื้อมากเลย
ทุกคนคิดดูสี่หมื่นยังทำ
ถึงมันจะเป็น limit time อันแรกผมยังซื้อไม่ได้สี่หมื่นเนี่ย
ไม่ได้ เดี๋ยวนะผมไปที่ Education นะครับแล้วผมลากลง มันมันช่วยได้แค่นี้เองทุกคน
limit time ต่อให้ธนบัตรเพียงพอ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มอยู่ดีนะ
หรือถ้าผมจะทำเนี่ยผมก็ต้องแบบ
อันนี้คือ education นะฮะ ถ้าเราซื้อ
เนี่ย
สี่หมื่น มาเนี่ย กับจำนวนประชากรที่เราได้เนี่ย
ตั้งโรงเรียนได้แค่นี้ครับ
อาจจะไม่คุ้มนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการเป็นพวกการศึกษาจริงๆ มันก็อาจจะแบบ
สี่หมื่นครับทุกคน
อาจจะมีส่วนก็ได้นะ
สี่หมื่น เดี๋ยวนะ transport
อันนี้ผมกะว่าจะทำไว้นานแล้วนะเนี่ย แต่ว่าแบบ
เหมือนกันมันเป็นการเพิ่มให้ระยะเวลาสั
transportation นี่ก็เห้มือนกันการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นๆ Oh my god
โอ้ โอ
แย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
้ของเต็มว้าว โอ้ my god
ผมขายตะปูได้ไหม
ระดมขายของ
เฮ้ยแต่กูเรา ทำเป็น quest นะ
ขายตะปูไว้ให้หมดโลกไปเลย
เราแค่ผลิตเหรอ
เราไม่รู้เราขายไปอันหนึ่งก่อน
ร้อยหกสิบนี่แหละ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่นะทุกคน
เห็นนะ
หนึ่ง ขึ้นหนึ่งถ้าสมมติผมขายตะปูมันจะลดไหม
เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ สิบหกอัน
เราต้องทดลองครับ
ถ้างั้นเราขายไปสี่อันเลยไหม
ปุ๊ตู
ขายอันหนึ่งก่อนก่อน
ลดไหมไม่ลดผมคิดว่ามันไม่ลดเห็นไหม
แล้วกัน
เพราะเดี๋ยวตะปูมันเยอะเกินไป
โอเคผมจะทดสอบว่าขายแล้วมันจะไม่ลดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้นี่
อะไรเนี่ย
ของเต็มอีกแล้ว เอาละ ถ้าขายแล้วมันไม่ลด ผมก็ อืม
My god
อยากให้คนมาซื้อเราเลย
ตูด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 
สี่อันไปเลยเพราะว่ายังไงเราก็ผลิตได้เยอะอยู่แล้วนะครับ
ปืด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 โอเค
อืม ช่องว่างจะได้มีเพิ่มขึ้น
เร็ว
เหล็ก
เร็วเร่งผลิตเร็วเร็ว
ก็จะได้มีเอาไว้ทำได้มากขึ้น
เร็วทุกคนเร็ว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 
ผลิตชดเชย ผลิตชดเชยไป อืม
เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรีบสักขนาดนั้นนะครับ Storage full
ของเต็มนี่มันปัญหาระดับโลกเลยทุกคน
โอ้เจริญพร หกห้าสี่สาม
อืมเดี๋ยวเรารอโฆษณากันนะครับโฆษณามันต้องมี
สอง หนึ่ง ต
อ่า อูย่างนั้นแหละ
ตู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 
อ่า จนได้
เอาละทุกคน อีกฉบับหนึ่งมันมีอะไรให้บ้าง
โฆษณาอีกอันหนึ่งนะครับ Press
Press be with your mayor
be with you measure โอ้โห เหมือนเดิม เลย
Oh my god
อะไรเนี่ย ของ ของคล้ายๆกำแพงเมืองจีนเลยนะฮะ สร้างเป็นอนุสรณ์สถานนะ
โอ้โอ้สร้างไว้เพื่อ
Landscape โฮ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  โอ้ my god
สร้างไว้เป็นป้อมปราการดูดคนเอาไว้เฉย
โฮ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 โอ้โอ้โฮแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
หนึ่งร้อยธนบัตร
โอ้ อาจจะสร้างมาเป็นแบบพวกสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะ
ไว้ดูดคน
ไม่ใช่มันเอาไว้เพิ่มคนนะทุกคน
เมืองเราไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวเลย
ดูดคน
อื
เอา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 ปลดล็อกกันเข้าไปครับปลดล็อกกันเข้าไปปลดล็อกกันเข้าไปปลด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 ล็อกกันให้หมดเลย่
ม Landscape เดี๋ยวผมเอ อ เลื่อนให้มัน unlock ก่อนนะครับ unlock unlock ล็อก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 มาให้หมดเลย
แต่ผมจะไม่ สร้างสักกะอันหนึ่ง โอเคนะครับเราได้ทำการ
โอเค จำนวนประชากรเราถึงเหรอ
โอเคหวังว่าเรามีเงินพอแล้วสาม
สิ้นภารกิจ
เจ็ดพันบาทเดี๋ยวนะอีกสามชั่วโมงเราค่อยทำ
โอเค Daily Bonus โบนัสยังไม่ได้นะครับ
ฟูฟูฟู
ของเต็มล้นด้วย
ทำไมมันฟู impossible
ของล้นทะลักโลก
เป็นไปไม่ได้
ขายผักไหม
มันฟูอย่างนี้ได้ยังไง
ขายผัก
ผมว่านี้มันไม่ใช่ของล้ำค่าหรอกมันต้องไปทำอะไรได้แน่เลย
ผักสดมาแล้วจ้าผักสดจ้า
เก็บไว้ก่อนทุกคน
ผักราคาถูกถูกนะจ้า ผักสดมาแล้วจ้า
กาดนะสองอัน
สองอันเหรอ สามอันเลยฮะเอาจัดเต็มสี่อันเหรอน้อย
ผมขายสามอันสี่อันเอาสามอันนะ
เยอะเกินไปทุกคน แต่พอ
ของเต็มแล้วทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
อือหือ ลืมดูครับ
ของเตรียมเราจะเอาไปจัดการกับ
มันก็ยังเต็มอยู่ดี โอเค
โอ
ของมันก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
้ย
นี่นี่ให้เราเลย
โอเค จัดไป
โอ้ยโอ้
แล้วทำการบูรณะบ้านไปบางส่วน
my god
โอเคผมยอมทำหมดเลย
โอ้ยขาดทุนก็ทำโว้ย
ไม่ว่าใครจะยื่นข้อเสนออะไรมานะฮะถือว่าเป็นการแบบประหยัดพื้นที่ของเรา
เออขาดทุนก็ทำโว้ย ขาดทุนยังไงฉันก็จะทำ
ลุงของไม่พอรู้กันอยู่
โอเคไหม
โอ้ มีคนมาซื้อด้วยตะปู
ขาดทุนยังไงฉันก็จะทำ
สี่อัน ผมจะอัปเกรดอันถัดไป เอามาแล้วก็
ไม่อยากให้เธอจำ
ผลิตชดเชยไป
ใช่
เพลงอีหยังวะ
อื ม
เพลงอะไรผมยังไม่รู้เลย
ผลิตได้เยอะ
บวกสี่ซะ
เลยทีเดียวเลยล่ะ
หืม
แอคสล็อตก็ได้
ผมคิดว่าคูณสองน่าจะช่วยลดระยะเวลาได้เยอะนะครับ
โอเค
นายก
ก็ปกติเขาก็ให้มาฟรีอยู่แล้ว
น้องผมบอกว่า ขยายพื้นที่ได้ยังไงฮะ
ผมว่าผมอาจจะอัปเกรดพื้นที่ถัดไปได้ถ้ามัน
ไอ้ท่อไอเสีย ไอ้ท่อนี่นี่
ติดไอ้ตรงท่อไอเสียเนี่ยทุกคน ท่อไอเสีย
แป๊บนึงนะทุกคน
บ้านเนาะ
Police ผมว่ามีปัญหาถ้าผมขยายบ้านเพิ่มเนี่ย
Police เดี๋ยวถัดไปผมคิดว่าเราจะทำ
มันจะคุ้มครองได้ไม่เพียงพอ
Police Station ก่อนนะครับ
คุณเชื่อผมไหม
Police Station
มันจะคุ้มครองไอ้พวกบ้านเมืองไม่ได้
ทำกับพวกสถานีตำรวจก่อนเพราะว่าถ้าเราสร้างบ้านลงไปอีกหนึ่งหลัง
เราจะยังไม่สร้างบ้านก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาความสุขประชาชนลดน้อยลงนะครับ
เออ เออ แป๊บนึง
ผมไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นยังจะไม่สร้างบ้านก่อนนะ
เดี๋ยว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 
จุกูโอ
อันนี้ผลิตไปเท่าไหร่แล้วทุกคน เอาไปสี่อันแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมตัดฉากมาตอนที่มันผลิตได้ครบนะ คือเหมือนใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ ไปเลย ก็นะครับทุกคนผมก็ได้ทำ quest สำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ผมคิดว่าแน่ Reach ห้า unlock แล้วผมก็จะต้องได้อะไรบางอย่างมาด้วย ใช่ Tier โฟร์ กับอุปกรณ์ต่างๆ ในการอัปเกรด โอ้ยิ่งเล่นยิ่งสนุกใช่ไหม ใช่ บ้า ก็ทุกคนครับผมได้เพิ่มช่องที่สามเข้ามาด้วย เอ่อ สี่ธนบัตรนะครับ ส่วน speed สองอันนี้มันมาได้ยังไง speed สองอันนี้มันมาจากหอนาฬิกาตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อถึงเลเวลสิบหก มันก็จะให้เรามาฟรีครับ อยู่ใน Government นะครับทุกคน นี่ Department ตัวนี้เลย ก็มันจะช่วย คือเราจะผลิตอะไรก็ได้ มันก็จะช่วยได้นะครับ อ่า ช่วยลดระยะเวลา โอ้ อันนี้ผมคิดว่ามัน มันน่าจะคืออันเดียวกันกับของอันนี้นะครับ จากที่ได้มา นี่ เนี่ย ของที่อยู่ตรงกลางครับ อ่า ใช่ ผมไม่น่าเชื่อผมจะขึ้นมาได้นะ แต่ดีใจครับทุกคน โอเค ว้าว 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 ของเต็มอย่างล้นหลาม ว้าว ผมต้อง unlock อ่า expand city area ครับ ตุ๊ดตุ๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันมีให้ expand หรือเปล่า ไม่มีเลยใช่ไหม โอเคครับ ผมไม่เสียใจแล้วทุกคน เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไม่เล่า เอาล่ะทุกคน ผมจะหาไอ้นี่ โอ้ย ยุ่งยากจริงเลย โอเค ระบบเรามันดีครับ โอเค ขอบคุณที่ให้ของมานะ อืม ของเต็มอีกต่างหากทุกคน เออ ผมอาจจะ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะครับ ผมอาจจะลากทำถนนผ่านนะ ให้มันนี่ ผมจะรื้อถนนตรงนี้ออกไปให้หมดเลย ผิด ไม่ใช่ อ่า เราจะมาบูโซนถนนเส้นนี้กันนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเราอาจจะแบบได้สร้างตัวนี้ สามารถสร้างบ้านสองหลังติดต่อเนื่องกันได้ แล้วก็มันจะเป็นการประหยัดพื้นที่ด้วยนะทุกคน อืม จากการที่ผมคำนวณด้วยสมองนะครับ สมองส่วนไหนเหรอ <laughs> ไม่รู้สิ ส่วนไหนก็ไม่รู้ <laughs> เออ แร่เหรอ แร่ แร่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้หรือเปล่า หรือเรามีน้อย เรามีน้อยแล้วเราผลิตหรือยัง เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมได้อัปเกรดตัว เอ่อ City Storage เอาไว้แล้วด้วย นี่ ถ้าจะอัปเกรดอีกนี่ก็คือ ร้องเลยครับ ร้องออกมาให้เต็มที่ โอ้ไม่ เดี๋ยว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  เราต้องผลิตไม้เยอะๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ การขนส่งครั้งถัดไปเราจะใช้ไม้ตัวนี้ ใช้ผักแล้วก็ใช้เมล็ดพันธุ์ ซึ่งผักเราก็จะต้องผลิตเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปที่นี่เราก็ผลิตกันเยอะๆ ผมรับรองได้เลยว่า ผมจะสามารถควบคุมได้นะครับ ส่วนข้อเสนอต่างๆ หนึ่งอันถามว่าคุ้มไหม สี่สิบเก้าบาท พิสูจน์ ไม่คุ้ม ผมเชื่อว่ามันไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มด้วยทุกคน คุ้มโอ้เป็นรอบ สี่สิบเก้า ปีหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่นะ เดี๋ยวโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จบคลิปไว้แค่นี้นะ บ๊ายบาย โอ้ขอแทรกแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าผมจะสามารถขยาย เอ่อ พื้นที่บีชได้ แล้วก็ผมต้องการที่จะขยายมันเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับของ คุณคิดว่า leaderboard ของผมมันจะขึ้นไหม โอ้ โอ้ ไม่ได้อะไรเลย โอ้ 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 ผมควรจะผลิตอย่างอื่นหรือเปล่า Go Keys ใช่ไหม Go Keys เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูอันดับเรากันดีกว่า เห็นไหม Big Big Price อีกนิดเดียวเองเราก็จะได้ที่สองแล้ว เฮ้ย ผมรับไม่ได้ รับไม่ได้ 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 ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ เรามาที่บีชกันดีกว่า เราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง กุญแจสามอันเนี่ย กุญแจห้าอันมันทำอะไรได้บ้าง คุณคิดว่ามันทำอะไรได้บ้างทุกคน
ทำอะไรก็ได้งงๆโอ้
ทำอะไรไม่ได้เลย วอลเลย์บอลคอร์ต ผมคิดว่าผมสร้างมาแล้วนะ วอลเลย์บอลคอร์ต ใช่ ผมสร้างมาแล้ว
ปวดจัด ว่าราคา
แล้วผมควรจะสร้างมันอีกไหม
เยอะไปเลย
อืม เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะเล่นวอลเลย์บอลละกัน ผมแบบสนับสนุนมากเลย Lighthouse
น่าสนใจนะวิน
เดี๋ยวเรารอ รอ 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 รอดีกว่า แต่ใจจริงผมอยากได้มากเลย อันที่สองเนี่ย เงินเจ็ดหมื่นกับเหรียญอีกห้าอัน แล้วมันก็จะได้ของดีๆมาอีกเยอะเลย มันเพิ่มเงินไปอีกสองหมื่นเลย ถ้ารวมแล้วน่าจะใช้ได้นะครับ ที่หนึ่งนี่ผมคิดว่าผมน่าจะแซงไม่ได้นะ แต่ที่สองเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะแซงได้นะทุกคน อืม <laughs> เนี่ย โดยการใช้ Gold Keys นะครับ นอกนั้นเหรอ Produce and then collect ก็น่าสนใจแหละ แต่ว่าแบบ อืม คอนกรีตไหม คอนกรีตน่าสนใจนะ คอนกรีต ก็เดี๋ยวไว้อันเนี้ย อืม ของเยอะอยู่พอควรทุกคน อันนี้มันจะหมดภายในกี่นาทีอะ อีกสามวันทุกคน เอาไว้เดี๋ยวผมขอสะสม เอ่อ ตัว Gold Keys ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างของอย่างอื่นกันนะ เท่าที่สร้างได้นะครับ ของต่อไปพี่ผมเล็งเอาไว้ว่าจะสร้าง อาจจะเป็นตัว Lighthouse Water Park น่าสนใจนะผมชอบเที่ยว ผมชอบเที่ยวมาก เอ่อเอ่อเดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นผมสร้างอันนี้ไหม พื้นที่เหลืออยู่แค่นี้เหรอ นี่สร้างไปอันเดียวนี่ก็เต็มแล้วนะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดห้าสอง กุญแจสิบห้าอันใช่ไหมทุกคน สิบห้าอันกับ Water Park หรือสิบห้าอันกับ Lighthouse อยากให้สร้างอันไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่ใจจริงผมจะสร้างเป็นเอ่อ Water Park นะ โว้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  สร้างกันเข้าไปครับสร้างกันเข้าไปผักครับผัก ผักสดมาแล้วจ้า เอาล่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปหามาแล้วกัน สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย